สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับเก่งค่ะทางช่องช่อง YouTube Ford by เก่งกี้ วันนี้เก่งจะพาพี่ๆค่ะ มาชม Ford Ranger นะคะ Cab เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ เกียร์ออโต้หก สปีดค่ะ เป็นรถที่เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดนะคะ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ เจ็ดแสนค่ะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเก่งพาพี่ๆมาชมเลยนะคะ ว่าวันนี้ลูกค้าเลือกตกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไปบ้างค่ะ เริ่มจากด้านบนเลยฝากระโปรงตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกค่ะ เป็นสกู๊ปทรงสูง ให้สีของสกู๊ปเป็นสี two-tone ค่ะ เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ เหมือนกับตัวรถแล้วตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นั่นเองนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า F หน้าใหญ่เนาะ หน้าใหญ่ก็ตรงกระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยพร้อมกับตัว F O R D แบบนี้พี่ๆเลือกสีตัวอักษรได้มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม จุดด้วยนะคะ เลือกแสงของสีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ได้นะคะ ถัดมาค่ะ จุดเด่นของตัวชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ก็นี่เลย ไฟตัว C แสงสีขาวนะคะ แล้วก็เว้าเข้าไปข้างในเนาะ ด้านหลังของเขาจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะที่ไฟหน้าเนาะ เก่งเพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบไฟหน้าค่ะ ให้สีตัวครอบไฟเป็นสีดำเงา เออขอโทษดำด้านค่ะ และทำการเปลี่ยนไฟด้วย ไฟตัวนี้ค่ะทำเป็นไฟมัสแตงนะคะ สามครีบแบบนี้เนาะ แล้วก็ทำเป็นวงแหวนค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมนั่นเอง แล้วก็ไฟ daytime ค่ะ แสงสีขาวแบบนี้เนาะ มาที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ เป็นซุ้มล้อค่ะ ขนาด หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดค่ะ พี่ๆเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดนะคะ ในส่วนของล้อค่ะ วันนี้เราเลือกเปลี่ยนล้อนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ ขนาดนะคะจะอยู่ที่ สิบหก นิ้วค่ะ เป็นแม็กก้านแบบนี้นะคะ มาในสีดำดำด้านแบบนี้เนาะ แล้วก็จับคู่มากับยางฮันคุกค่ะ Dynapro เอ ที สอง ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ แล้วก็ทำในส่วนของตัวครอบแก้มให้เป็นดำด้านนะคะ เบ้ารองมือเปิดก็ให้สีเป็นดำด้านเช่นกัน ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือค่ะ บนหลังคาค่ะเป็นราวหลังคานะคะ สีดำด้านพร้อมกับกันสาดนะคะ สี่ชิ้นแบบนี้พี่ๆเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นกันสาดสองชิ้นนะคะ เป็นงานแท้ของทาง Ford หรือต้องการเป็นสี่ชิ้นแบบนี้เลือกได้เลย ในส่วนของสติกเกอร์ลายกราฟิกแบบนี้ค่ะ สามารถเลือกลายนะคะ รวมถึงสีของสติกเกอร์แล้วก็ตัวอักษรได้นะคะ แจ้งเก่งได้หมดเลย ครอบฝาถังน้ำมันค่ะ วันนี้ให้สีเป็นสีดำด้านเช่นกันค่ะ ในส่วนของ roll bar ค่ะ roll bar เหล็กนะคะ ทรงขายาวของ Outlander เช่นเคยเลยนะคะ ทรงยอดฮิตนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ สามารถใช้งานผูกรัดของได้นะคะ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดทรงปลายดาบนะคะ รวมถึงค่ะ ครอบไฟท้ายเพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟและกันชนท้ายเหล็กค่ะของ Outlander มาพร้อมกับห่วงลากจูงเออขอโทษค่ะ ห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเก่งพาไปดูภายในนะคะว่าภายใน มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างอ่า เดิมๆแล้วค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้าเนาะเก่งทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังแบบนี้ค่ะ สามารถเลือกสีในการเดินได้ได้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแล้วตัดด้วยด้ายสีเทาแบบนี้นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าหุ้มหนังนะคะ แล้วก็ หน้าจอมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นหน้าจอนะคะขนาด แปด นิ้วนะคะ เมนูภาษาไทยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลย แล้วก็มีช่วยโทรฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ให้ด้วยค่ะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ ยังไงแล้วฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับรุ่น Ford Ranger Cab เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto คันนี้นะคะ ชอบ Ford Ranger นะคะ หรือ Ford Everest สามารถทักทายสอบถามเขามาได้และเข้าไปชมนะคะ รูปแบบการตกแต่งได้ค่ะ ที่ช่อง Channel YouTube เก่งเลย Ford by เก่งกี้ค่ะ ช่องทางการติดต่อเก่งขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ เข้าไปชมแล้วฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดไปของเก่งวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย